สวัสดีค่ะ พี่จิ๊บ IEE Thailand ค่ะ วันนี้พี่จิ๊บพาน้องๆ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อุทยานแห่งชาติบ้างดีกว่านะคะน้องๆ มีน้องๆ หลายๆ คนเลยบอกว่า พี่คะหนูอยากไปทำงานแล้วเหมือนพักผ่อนไปด้วยในตัวเอาแบบชิลที่สุดเท่าที่จะทำได้ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้จะพาน้องๆนะคะ ไปชมโรงแรมโรงแรมหนึ่งที่ชื่อว่า The Oasis at Death Valley ค่ะน้องๆ โรงแรมนี้ถ้าดูจากตามชื่อเนี่ย เป็นโรงแรมที่อยู่ในหุบเขาเดธวัลเลย์แน่นอน แล้วก็เป็น Oasis ด้วย โอ้โห แค่นี้ก็น่าสนใจแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่นี่กันเลยนะคะ โรงแรม The Oasis at Death Valley เนี่ยนะคะ เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใน Oasis อันเขียวชอุ่มล้อมรอบด้วยทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของอุทยานแห่งชาติพื้นใหญ่ที่สุดในอเมริกาที่ชื่อว่า Death Valley California ค่ะ ซึ่งที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีพื้นที่ 13,848 ตารางกิโลเมตร ได้ชื่อว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่ต่อเป็นพื้นเดียวกันใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ที่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ Amazing มาก ๆ น้อง ๆ เพราะว่ามีทรัพยากรทางธรณีวิทยาที่หลากหลายเป็นเอกลักษณ์เหลือเกิน เพราะว่าที่ดินผืนนี้ครอบคลุมทั้งส่วนที่เป็นหุบเขา เทือกเขา น้ำพุ เนินทราย ลำธารที่เป็นน้ำแร่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีที่ราบเกลือด้วย โอ้โห อัศจรรย์ไหมล่ะคะ เขาบอกว่าที่เดธวัลเลย์แห่งนี้เนี่ย น่าจะมีอายุอย่างน้อย 1,700 ล้านปี ที่สถานที่แห่งนี้ในแต่ละปีนะคะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเนี่ยจำนวนถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คืออยู่ที่ราวๆ 1.1 ล้านคนต่อปีค่ะ เดธวัลเลย์ทำไมถึงใช้ชื่อนี้น้องหลาย ๆ คนตกใจพี่คะพี่จะส่งหนูเข้าไปในหุบเขามรณะหรือเปล่านะคะสำหรับชื่อของเดธวัลเลย์เนี่ยมาจากสมัยก่อนนู้นนะคะ ช่วงประมาณศตวรรษที่ 18 ที่ช่วงนั้นอเมริกาเป็นยุคตื่นทองนะคะ นักอพยพ นักขุดทอง ชาวยุโรป ชาวอเมริกันเนี่ยเขาจะต้องเดินผ่านเส้นทางนี้ เพราะว่ามันเป็นทางที่จะพาเขาไปที่แถบแถบแคลิฟอร์เนียแถบแถบซานฟรานซิสโกนะคะเขาก็เลยต้องใช้เส้นทางนี้ แต่ด้วยความที่อุทยานหรือว่าผืนดินแห่งนี้มันกว้างไกล แล้วก็มีความแตกต่างทางธรณีวิทยาเยอะมากทำให้มีนักเดินทางสูญหายไป 7 คน แล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตที่หุบเขาแห่งนี้ ก็เลยได้ชื่อว่า Death Valley นั่นเองนะคะสำหรับรีสอร์ทแห่งนี้ The Oasis นะคะ ชื่อเดิมของเขาชื่อว่า Furnace Creek นะ ก็เป็นกลุ่มที่พักในอุทยานแห่งชาติ Death Valley ค่ะดำเนินการโดยบริษัท Santora Travel Collection นะคะ ที่เขาเป็นเจ้าของเดียวกับ รีสอร์ทและโรงแรมที่แกรนด์แคนยอนนั่นเองเนาะ บริษัท Xanterra Travel Collection ตั้งมามากกว่า 100 ปีแล้วนะคะ เริ่มจากคุณเฟร็ดฮาวีเนี่ยที่มีวิสัยทัศน์มองเห็นว่านักเดินทางในช่วงยุคตื่นทองนั้นเนี่ยมีความต้องการโรงแรม ต้องการร้านอาหารที่มีคุณภาพนะคะ ไม่ใช่แค่เสื่อพื้นหมอนใบแล้วรอนแรมไปนอนที่ไหนก็ได้ทำให้เขาตัดสินใจว่าเอ้ยเขาต้องสร้างโรงแรม ต้องสร้างอะไรก็ตามในผืนดินนะคะ แล้วก็คนเริ่มเข้ามามากขึ้น เขาก็มองว่าการสร้างโรงแรมในจุดต่างๆ ในอุทยานแห่งชาติต่างๆ พื้นที่ที่มีธรรมชาติเยอะเนี่ยก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะคะ แล้วเขาก็สร้างโรงแรมแรกขึ้นที่รัฐแคนซัส ซึ่งนักเดินทางในยุคนั้นเนี่ย ก็นิยมที่จะเดินทางผ่านนะคะ ซึ่งเขาก็จะเดินทางจากชิคาโกนะคะไปด้วยรถไฟ แล้วอาหารในรถไฟอ่ะมันไม่ค่อยอร่อยนะคะ มันไม่ค่อยดี คือแบบนักเดินทางเองก็อยากจะได้ที่พักแล้วก็อาหารที่เป็นแบบพรีเมียม เขาก็เลยเป็นคนที่ริเริ่มใช้ระบบโทรเลขนะคะ ส่งไปที่ร้านอาหาร เวลาที่นักเดินทางเดินทางไปถึงปุ๊บก็จะได้ทานอาหารร้อนๆอร่อยๆนะคะ แต่ว่าในยุคนั้นน่ะยังไม่มีที่ไหนที่ทำแบบนี้นะ ของคุณเฟร็ดทำเป็นที่แรกนะคะ ก็เลยมีชื่อเสียง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เปิดร้านอาหาร เปิดโรงแรม เปิดร้านขายของที่ระลึก ขนาดเดินทางสมัยก่อนด้วยรถไฟก็ต้องมีหนังสือพิมพ์ เขาก็เปิดร้านหนังสือพิมพ์นะคะ ซึ่งกิจการของเขารุ่งเรืองแบบสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าในยุคถัดมาค่ะ การเดินทางด้วยรถไฟเริ่มได้รับความนิยมน้อยลงผู้คนก็เดินทางด้วยรถยนต์กันมากขึ้นนะคะ ก็เลยเปลี่ยนจุดโฟกัสค่ะ เปลี่ยนเป็นทำงานที่เน้นในด้านของโรงแรมตามอุทยานแห่งชาติต่างๆมากขึ้น แล้วก็ ลักษณะว่าเป็นการดำเนินการในพื้นที่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ ก็ยิ่ง เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวแล้วก็ไร้คู่แข่งด้วยนะคะ ในปีคศ 1968 ค่ะ บริษัท Xanterra ได้เข้าซื้อกิจการของ The Fred Harvey Company นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะนำความเชี่ยวชาญด้าน อุตสาหกรรมการบริการมาใช้นะคะ เขาก็มีการสร้างโรงแรมเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในปี 1995 Xanterra กลายเป็นผู้รับสัมปทานอุทยานแห่งชาติรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเนี่ยในบริษัท Xanterra มีกิจการใน National Park ทั่วอเมริกาถึง 9 แห่งนะคะ กลับมาที่โรงแรมของพวกเรา The Oasis at Death Valley ก็เป็นจุดที่ให้บริการที่พักที่หลากหลายในบริเวณอุทยานแห่งชาติ Death Valley นะคะ รองรับลูกค้าในหลากหลายแบบนะคะ มีห้องพักอยู่ในโซนนี้ทั้งหมด 341 ห้อง เปิดทำการตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1927 ที่นี่เป็นรีสอร์ทระดับ Triple A 4 Diamond นะคะ ที่รีสอร์ทได้ใช้งบประมาณในการ renovate ไป 200 ล้านดอลลาร์นะคะ ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีเล้ามีบาร์เพิ่มเนาะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจผสมโมเดิร์นนะคะ ที่นี่มีสวนที่เป็นแบบ Oasis น้องๆจะเห็นจากในรูปเลยว่าตัวโรงแรมเสมือนเป็น Oasis นะคะที่อยู่กลางหุบเขาทะเลทรายขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ก็คือมีความสุขแน่นอน แล้วเขาก็ยังมีสระว่ายน้ำเป็น Spring Pet Pool ด้วยนะคะ มี Oasis Garden ด้วย รับรองว่าอยู่ที่นี่ชิลมากแน่นอนนะคะ ที่รีสอร์ทนี้เขาแบ่งที่พักออกเป็นประเภทต่างๆ ตามแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ ดังนี้นะมีเยอะมาก อันที่หนึ่งค่ะ The Inn at Death Valley อันนี้เป็นรีสอร์ทระดับ First Class นะคะ ที่นี่มีห้องอาหาร The Inn Dining Room ด้วย ก็จะเสิร์ฟเมนูคลาสสิกอย่างเช่นสเต็กวัตถุดิบที่ใช้เป็นของท้องถิ่นก็จะมีอย่างเช่นนะ กระบองเพชร ส้ม ทับทิม อินทผลัมที่ปลูกอยู่ใน Oasis Garden นั่นแหละนะคะ ก็นำมาใช้ข้างในโรงแรม ที่พักที่ 2 ค่ะ The Ranch at Death Valley อันนี้จะเป็นที่พักที่อยู่ใน community ที่ Death Valley เลยก็คือเขาก็จะมีแหล่งช้อปปิ้ง มีปั๊มน้ำมัน มีสนามกอล์ฟนะคะ แล้วก็ยังจัดอีเวนต์แล้วก็งานแต่งงานได้ด้วย ที่นี่มีบริการเช่ารถจักรยาน มีสปานะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวทำได้อย่างเช่น การซื้อทัวร์นะที่นี่ก็มีบริการ หรือว่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ที่นี่มีร้านอาหารที่ชื่อว่า The Last Skyward Saloon นะคะ จะเสิร์ฟสเต็กบาร์บีคิวพาสต้านะคะ ที่พักที่ 3 ชื่อว่า The Inn Casita ที่พักนี้ตั้งอยู่ในสวน The Oasis Garden สวน The Oasis นี่ก็ล้อมรอบไปด้วยต้นอินทผลัมนะคะ ก็จะมีบาร์เครื่องดื่มให้บริการด้วย ที่พักต่อไปชื่อว่า The Ranch Cottage นะคะถ้าเกิดว่า Cottage ก็คือเป็นคล้ายๆกระท่อม เป็นที่พักสไตล์กระท่อมหลังน้อยกลางทะเลทราย ที่นี่มีจำนวนห้องพักถึง 80 ห้อง ที่พักต่อไปอันนี้ก็เหมาะกับน้องๆ มากๆ เพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นใช่ไหมเราก็อยากจะพักแบบสไตล์ campground ค่ะ ที่พักชื่อว่า Fiddlers Campground ที่นี่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดน้องๆ ชวนเพื่อนๆนะคะมาพักที่ campground นี้ได้เลย ก็จะทำกิจกรรมร่วมกันได้เยอะ ใน1 campground เนี่ยก็จะพักได้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 6 คนนะคะ ที่พักอยู่ติดกับสถานที่หลาย ๆ ที่สะดวกสบายมีกิจกรรมให้ทำเยอะ น้องจะมาเล่นเทนนิส เล่นบาสนะคะ shuffleboard bouncy ball นะคะ หรือว่าเล่นเสร็จแล้วทำกิจกรรมเสร็จรับประทานอาหารต่อได้ค่ะ ห้องอาหารร้านอาหารที่นี่ชื่อว่า The Ranch 1649 Restaurant นะคะเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น Town Square นะคะเขาก็จะมีบุฟเฟ่นะ เปิดให้บริการเป็นบุฟเฟ่นะคะ อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นได้เลยนะ ก็จะมีพวก breakfast นะคะ มีของหวาน มีผลไม้ มีสลัดบาร์นะคะ มีร้านไอศครีม ที่นี่ร้านไอศครีมก็คือเป็นร้านใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มี pool cafe pool cafe ก็คือสมมุติถ้าเราไปว่ายน้ำเนี่ย น้องๆก็สามารถที่จะสั่งอาหารนะคะมาทานริมสระได้เลยสบายมากนะคะ คนที่มาเที่ยวที่ Death Valley เขาทำอะไรกันหลายๆ คนสงสัยว่าเฮ้ยมันดูเป็นพื้นที่ที่รีโมทเหลือเกิน แล้วเขามาทำอะไรกันที่นี่ นอกจากที่เขาจะมาดื่มด่ำนะคะกับบรรยากาศการเที่ยวที่เรียกว่าเป็นส่วนตัว เพราะว่าผู้คนไม่ได้พลุกพล่านเนาะ แล้วก็มาอยู่กับความชิลๆนะคะ ความเงียบสงบแล้วที่นี่นักท่องเที่ยวยังมาทำกิจกรรมหลายอย่าง เช่นมา hiking คือจะบอกว่า Death Valley เนี่ยหลายๆ คนที่ไป รุ่นพี่intern ที่ไปก็จะกลับมาบอกเลยว่า นี่มันคือสถานที่ที่แบบ Amazing ที่สุดในชีวิตที่เคยเจอแล้ว เพราะว่าอะไรคือมีสภาพแวดล้อมมันหลากหลายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็น Sand dune sand dune ก็คือ ที่เป็นกำแพงทรายนะคะ คล้ายๆภูเขาเนาะให้เราไปตะลุยได้นะคะ แล้วก็เวลาในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยที่พระอาทิตย์มันสาดส่องไปที่ sand dune นี่สีมันจะเปลี่ยนนะ มันมีสีเยอะมากแดงส้มเหลืองน้ำเงินชมพูเขียวคือทั่วเนินเขา ในแต่ละช่วงเวลาของในแต่ละวันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงแถบนี้ค่ะมันเมื่อก่อนสมัยโบราณนู่นมันก็คือเกิดมาจากการระเบิดของภูเขาไฟเหมือนกันนะคะ มันก็เลยจะมีพวกเหล็กออกไซด์คลอไรด์อะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดเอฟเฟกต์สีให้เราเห็นนะคะ คนก็เลยนิยมที่จะไป hiking กันเพื่อที่จะดูความสวยงามของทัศนียภาพเหมือนกับว่าเราเดินไปจุดหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งไปอีกจุดก็เป็นอีกสีหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีสถานที่ hiking ที่เขาไปถ่ายรูปเยอะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ Golden Canyon อะไรอย่างเงี้ยถ่ายหนังเรื่อง Star Wars ก็มาถ่ายที่นี่นะคะน้องๆ เพราะว่าภูมิทัศน์มันแปลกอะ่ะมันเหมือนไม่ได้อยู่ในโลกของเรานะคะ มีปล่องภูเขาไฟที่นี่ด้วยเนาะ กิจกรรมที่ 2 ที่คนนิยมทำก็คือการไปดูดาวที่นี่เขาดูดาวกันจริงจังนะคะ อย่างเช่น เวลามีสมาคมการดูดาวต่างๆ ก็จะขนอุปกรณ์กันไป แต่เราที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสมาคมนั้นไม่ได้มีความรู้เรื่องดาวมาก น้องๆก็สามารถมองเห็นดาวได้ด้วยตาเปล่าเลย เพราะว่าที่นี่เป็นจุดที่มีระดับความมืดสูงสุด ไม่ได้บอกเองว่ามันสูงนะคะ แต่ว่า เขาบอกเลยว่าสมาคมดูดาว Dark Sky เขาได้ทำการศึกษาแล้วเขาบอกว่าที่อุทยานเนี้ยอยู่ในระดับโกค่ะ เป็นระดับความมืดที่สูงที่สุดทำให้เราสามารถมองดูดาวได้สวยและที่สำคัญค่ะ ที่ The Oasis เนี่ยเขาก็มีการรณรงค์รวมถึงมีการจำกัดการใช้ไฟนะคะ ของนักท่องเที่ยวเพื่อให้สามารถดูดาวได้อย่างสวยนั่นเอง เราจะเห็นดาวอยู่ใกล้ๆ คือเหมือนกับว่าเราเอามือไปเอื้อมจับดาวได้ และที่สำคัญสามารถที่จะมองเห็น Milky Way นะคะ ทางช้างเผือกได้ด้วยตาเปล่าด้วยนะ กิจกรรมที่ 3 ค่ะก็คือการชมดอกไม้ป่านั่นเอง ไม่อยากจะเชื่อว่ากลางทะเลทรายแบบนี้จะมีสวนมีทุ่งดอกไม้ให้ชมนะคะ ที่นี่จะมี area ที่ชื่อว่า Super Bloom ค่ะ เป็น area ที่มีเมล็ดพันธุ์ของพืชทะเลทราย ในช่วงที่แบบช่วงปกติอ่ะมันก็อาจจะไม่มี แต่พอช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาเนี่ย ที่ Death Valley จะมีฝนตก พอฝนตกปุ๊บพืชมันจะขึ้นมาอย่างเร็วมากๆนะคะ มันก็เลยเกิด blooming ขึ้นมาดอกไม้ออกเต็มเลย ก็คือดอกไม้ป่านี่แบบสะพรั่งเลยนะคะ ทั่วพื้นที่ นี่นึกว่าอยู่พืชสวนโลกที่เชียงใหม่นะคะ แต่ว่าความจริงอยู่ที่ Death Valley นะคะ ก็คือสวยงามมากๆ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไป เพียงแต่ว่าในแต่ละช่วงเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเช็คนะคะว่าเออช่วงนี้มี blooming แล้วหรือยังนะคะ น้องๆก็เช็คได้ เพราะถ้าช่วงที่มี blooming คนก็ bloom เช่นเดียวกันนะคะน้องๆ นั่นแปลว่าชั่วโมงการทำงานของเราก็จะเยอะขึ้นนั่นเอง กิจกรรมที่ 4 นั่นก็คือการไปส่องสัตว์นะคะ ที่ Death Valley เนี่ยอาจจะเป็นที่รู้จักกันดีว่าภูมิประเทศเลิศมาก แต่ความจริงแล้วสัตว์ก็เลิศเช่นเดียวกัน เพราะว่าที่นี่มีสัตว์มากกว่า 400 สายพันธุ์ แล้วก็มีพืชมากกว่า 1,000 ชนิดนะคะ น้องๆจะเจอสัตว์ที่เราไม่สามารถเห็นได้ทั่วไป เช่น แกะ bighorn อันนี้ตัวใหญ่มากก็คือสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดใน area นี้นะคะ หมาป่าไคโยตี้ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ นก roadrunner นกตัวนี้เป็นนกที่อยู่ในการ์ตูนเรื่อง Looney Tunes นะคะ ถ้าใครเคยดูเนาะก็จะเป็นนกที่วิ่งเร็วมากวิ่งขาสับเลยนะคะ แล้วก็ในการ์ตูนเนี่ยก็คือเจ้านกชนิดนี้จะวิ่งไล่หมาป่าไคโยตี้แล้วก็โหดมากเพราะกินงูได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกระรอกดิน มีกิ้งก่านะคะ แต่ว่าก็มีสัตว์ป่าอีกหลายชนิดที่เราอาจจะมองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงของเขา เพราะว่าเขาก็แบบว่าซ่อนตัวไม่ให้ใครเห็นนะคะ เพราะว่ามีสายพันธุ์เยอะนะคะ มากกว่า 400 สายพันธุ์เลย ในส่วนของสัตว์ตัวเล็กๆก็มีค่ะ อย่างเช่น นกฮัมมิงเบิร์ด ผีเสื้อ ผีเสื้อกลางคืน ผึ้งนะคะ ก็จะมาพร้อมๆกับช่วงที่มี blooming นั่นเอง ที่เที่ยวที่ต่อไปก็คือที่ราบเกลือ ที่นี่เรียกว่า Badwater Basin นะคะ จุดนี้เป็นจุดที่หาชมที่อื่นไม่ได้เช่นเดียวกันต้องมาที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพราะว่าที่ Death Valley มีจุดที่เป็นจุดต่ำที่สุดของทวีปอเมริกาเหนือก็คือต่ำกว่าระดับน้ำทะเล 282 ฟุต แล้วก็เป็นจุดที่ต่ำที่สุดในอเมริกา เวลาที่ฝนตกนะคะ น้ำก็เกิดชะล้างลงมาอยู่ใต้ก้นเหว และด้วยความที่ทะเลทรายแดดร้อนทำให้น้ำระเหยหมดเหลือแต่เกลือ ในพื้นที่นั้นก็เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเกลือ แล้วเกลือก็ไม่ได้สูญสลายหายไปไหนนะคะ ผู้คนจึงมักนิยมมาที่นี่ เพราะว่าเป็นจุดเดียวที่จะมองเห็นทะเลเกลือได้ ที่ต่อมาก็คือ Panamint City เป็นเมืองร้างที่อยู่ลึกเข้าไปในเทือกเขา Panamint นะคะ คนที่จะไปชม Panamint City เนี่ยจะต้องใช้วิธี hiking เข้าไป แล้วก็อาจจะต้องค้างคืนในระหว่างทางด้วย เพราะว่าที่เมืองนี้เป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ของ Area Death Valley สมัยก่อนเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วอะค่ะ ที่นี่มีการขุดแร่เงินนะคะทำให้ผู้คนอะมาตั้งเหมืองกันที่นี่ แล้วก็ก่อเกิดเป็นหมู่บ้าน ถือว่าขนาดใหญ่อยู่ แล้วก็รุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ มีประชากรอยู่ที่นี่ประมาณ 2,000 คน พอในช่วงที่แร่เงินหมดเนี่ย ประชากรก็ต้องทิ้งเมืองนี้ไป แต่ว่าก็ยังมีพวกเครื่องจักรใหญ่ๆ ข้าวของใหญ่ๆอะค่ะ เมื่อ100กว่าปีที่แล้วอยู่ที่นี่ทำให้คนรุ่นเราอยากไปเห็นนะคะ ว่าเมื่อก่อนบ้านเมืองเป็นยังไง ก็เลยใช้วิธีการ hiking เข้าไปดูที่นี่ได้สำหรับน้องๆที่เข้าไป Internship ที่ Death Valley นะคะ น้องๆจะเข้าไปด้วยตำแหน่ง Culinary นะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น Hot Kitchen Cold Kitchen แล้วก็งาน Banquet ด้วยนะคะ โดยกระจายทำงานในห้องอาหารต่างๆของ Death Valley ในหลายๆโรงแรมนะคะ ค่าตอบแทนชั่วโมงละ 16.20 เหรียญ Overtime ชั่วโมงละ 24.30 เหรียญค่ะ การเดินทางของน้องๆ น้องๆจะพักในส่วนของบ้านของพนักงานนะคะ โดยสามารถที่จะเดินประมาณ 7-10 นาทีนะคะ หรือว่า Shuttle Bus ที่เป็นรถวนเนาะก็ประมาณ 10 นาที สวัสดิการของพนักงานที่นี่ก็จะมีอาหารฟรี 2 มื้อนะคะ แล้วก็เป็นที่พักราคาพนักงานอยู่ที่ราวๆ 140-200 เหรียญต่อคนต่อเดือนรวมทุกอย่างแล้ว ส่วนอาหารมื้อเย็นก็เป็นราคาพนักงานเหมือนกันค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 4 เหรียญ และที่สำคัญน้องๆจะมี vacation pay ประมาณ 1,200 เหรียญก็คือ เขาจะมี field trip ค่ะ ให้น้องๆสามารถไปเที่ยวลาสเวกัสได้ ไปวอลมาร์ทได้โดยที่โรงแรมจะพาไปนะคะ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 2-8 ครั้ง น้องๆก็ลงชื่อไปได้ ทีนี้การออกไปในแต่ละครั้งค่ะ ทางโรงแรมก็จะแบบเหมือนให้ pocket money เราเล็กๆ น้อยๆนะคะ ในการไปใช้จ่ายด้านนอกด้วยโหดีมากๆเลย นอกจากจะได้เงินแล้วเก็บเงินเต็มๆแล้ว ยังแถม pocket money ให้อีกนะคะ รวมถึงน้องๆยังมีสิทธิ์ในการเข้าใช้สถานที่ต่างๆ ที่อยู่ในโรงแรมโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่างเช่นจะไป Ranch Pool เนอะไปจิมไป Sport Court ก็คือสามารถใช้บริการได้ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในการพักผ่อนของน้องนอกจากจะอยู่ในรีสอร์ทแล้วแต่แบบเราก็อยากเข้าเมืองใช่ไหมในช่วงวันหยุดนะคะ หรือว่าหลังจากที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยน้องๆจะนิยมไปที่ลาสเวกัสเนื่องจากว่าใช้เวลาเดินทางแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองก็สามารถเข้าไปเปิดหูเปิดตาในเมืองใหญ่ได้นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ ไม่ว่าใครๆก็ต้องรู้จักเป็นเมืองแห่งแสงสีเสียงตระการตา อาจจะที่สุดในโลกเลยด้วยก็ว่าได้เพราะว่าเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ มีโชว์เยอะมากนะ ที่นี่มีโรงแรมสวยๆ เยอะที่จำลองสถานที่ดังๆทั่วโลกอะค่ะ เข้ามาอยู่ที่นี่นะ เส้นทางที่น้องๆจะไปลาสเวกัสเนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นทาง road trip ยอดนิยมนะคะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวในฝั่งแถบแคลิฟอร์เนียแอริโซนานะคะ พี่จิ๊บจะแนะนำสถานที่เที่ยวในลาสเวกัสแบบเล็กๆ น้อยๆ แล้วกันนะคะ ถ้าไปลาสเวกัสต้องไปอย่างยิ่งก็คือ The Strip ค่ะ เป็นถนนเส้นสำคัญของลาสเวกัส เพราะว่าในระหว่างข้างๆทางเต็มไปด้วยโรงแรมหรูหรามากมาย ซึ่งแต่ละโรงแรมก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆ ที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เข้าไปนะคะ เพราะว่าดีไซน์รูปร่างของโรงแรมก็โดดเด่น กิจกรรมที่อยู่ภายในก็โดดเด่น เราไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของโรงแรมนั้นๆ แต่เราสามารถเข้าไปดูโชว์นะคะ เข้าไปดูศิลปะ ดูดีไซน์ข้างในโรงแรมได้ หรือจะไปทำกิจกรรมอื่นๆ เช่น อยากจะไป gambling ก็ได้นะ อยากจะไปช้อปปิ้งก็ได้ อยากจะไปทานอาหารก็ได้นะคะ ในแต่ละโรงแรมเข้าไปได้ ยกตัวอย่างโรงแรมเช่น Wynn and Encore นะคะ อันนี้เป็นสไตล์หรูหราเนาะ The Venetian นะคะ น้องๆสามารถเข้าไปนั่งเรือกอนโดล่าได้ เสมือนว่าเราอยู่ในเวนิสเนอะแต่ความจริงเราอยู่ที่อเมริกานะคะ หรือว่าจะเป็น Caesars Palace นะคะ จะพาน้องๆแบบย้อนกลับเข้าไปสู่ยุคโรมันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น Bellagio Bellagio อันนี้สัญลักษณ์เลย เปิด YouTube ช่องไหนก็เจอเป็นน้ำพุยักษ์นะคะ มีการแสดงน้ำพุเต้นระบำที่หน้าโรงแรม น้ำพุยังไม่พอไปภูเขาไฟระเบิดต่อที่ The Mirage นะคะ หรือว่าอยากไปปารีสแต่ว่ายังไม่ได้ไปก็ไปดูหอไอเฟลจำลองที่ปารีสลาสเวกัสค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆ โรงแรมที่นี่เยอะมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจบจาก Strip แล้วไปไหนต่อไป Stratosphere Tower ค่ะน้องๆ ที่นี่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Vegas World เพราะว่าเขาเป็นหอคอยที่สูงใหญ่ให้เราสามารถเข้าไปดูนะคะ เข้าไปชมเมืองบรรยากาศรอบๆลาสเวกัสได้เลย ด้านในนี้ยังมีโรงแรมอีก 2,000 ห้องนะคะ อยู่ในหอคอยนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าน้องๆอยู่ที่หอคอยนี้อยากแนะนำนะว่าเข้าไปทานอาหารที่นี่ก็ดีนะคะ เพราะว่าหอคอยนี้มันจะหมุนได้ 360 องศา แล้วมันจะเปลี่ยนมุมทุกๆ 80 นาทีอะเท่ากับว่าเราจะมองเห็นมุม 360 องศา รอบๆลาสเวกัสแบบไม่เสียเวลานะคะ เพราะเรายังทานอาหารได้ด้วย สถานที่นี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่เป็นจุดชมวิวที่โรแมนติกที่สุดนะคะ และนอกจากนี้ยังมี Sky Jump ค่ะ Sky Jump อันนี้ตามชื่อเลยเราจะ กระโดดนะคะ เป็นเครื่องเล่นที่เล่นอยู่บนความสูง 100 ชั้น เราจะจัมป์จากชั้น 100 นะคะ ลงมาที่พื้นดิน ความสูง 855 ฟุตด้วยความเร็ว 40 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือจะกระโดดจากพื้นดินขึ้นจากบนท้องฟ้า เขาก็มีเครื่องเล่นชนิดนี้ให้บริการด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ Fremont Street ค่ะ เราแบบว่าไปดูอะไรที่มันอลังการของลาสเวกัสกันมาแล้ว เรามาดูอะไรที่มันเป็นโอทาวกันบ้างนะคะ ที่ Fremont Street เนี่ยจะเป็นถนนยาวประมาณ กิโลเมตรกว่าๆนะคะ เป็นถนนแห่งศิลปะก็ว่าได้ เพราะว่ามันก็จะมีศิลปะให้เราชม มีดนตรีให้เราฟังแบบตลอดเส้นทางเลย แต่จุดไฮไลท์อีกจุดของถนนนี้นั่นก็คือการเล่น zipline นั่นเองนะคะ ที่นี่จะมี zipline ที่ ขึ้นไปบนอาคารนะคะ สูงๆ แล้วก็ zipline ข้ามตึกนะคะ ประมาณ 3 ช่วงตึกนะคะ เหมือนแบบเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่เหนือท้องฟ้า แล้วเราก็จะมองเห็นวิดีโอวิวทิวทัศน์ ที่ต่อไปที่จะพาไปเที่ยวกันไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็น museum ค่ะน้องๆ แต่ว่าเป็น museum ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่เคยจินตนาการว่ามันมี นั่นก็คือ The Mob Museum เป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึง การกำเนิดเกิดขึ้นความเป็นมาของการก่อจลาจล แก๊งมาเฟียที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะคะ ก็คือด้วยสถานที่ลาสเวกัสเนี่ยก็เป็นเมืองแห่งแสงสีแล้วก็คาสิโนนะคะเขาก็เลยมีพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เกิดขึ้นมา ก็เขาจะแสดงเรื่องราวในยุคที่มีอาชญากร มีองค์กรอาชญากรรมเนี่ยที่แผ่อิทธิพลในลาสเวกัสแล้วก็ทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาต่างๆนะคะเขาก็จะแสดงพิพิธภัณฑ์ว่ามันเคยมีกิจกรรมที่แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรเกิดขึ้น มีการขายของผิดกฎหมาย มีเรื่องของบ่อนคาสิโนนะคะ เกิดขึ้นที่นี่ และแลนด์มาร์คที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ ที่ต้องไปถ่ายรูปเหมือนกันนั่นก็คือ MSG Sphere ค่ะ อันนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ล่าสุดของที่ลาสเวกัสนะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดในมุมไหนของลาสเวกัสก็ต้องเห็นแลนด์มาร์คนี้นะคะ แลนด์มาร์คนี้ MSG Sphere เขาเป็นอาคารทรงกลม ด้านในเป็นพื้นที่สำหรับการจัดแสดงศิลปะดนตรี ความบันเทิงนะคะ เป็นคล้ายๆฮอลล์ที่จุคนได้อยู่ที่ประมาณ 16,000 คนเนาะ แล้วก็ด้านนอกของตัวอาคารนะคะ ก็จะทำเป็นสถานที่ที่แบบเหมือนขายโฆษณาได้อะก็จะเป็นจอ LED นะคะ ความละเอียด 16K มีลำโพงที่มีเทคโนโลยี beamforming นะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบ 4 มิติเนาะ ก็จอ LED เนี้ยเขาก็จะแสดงพวกแอนิเมชันนะคะ น่ารักน่ารัก drum train หรือว่าใครที่อยากมาเช่าซื้อโฆษณาก็มาซื้อที่จอ LED นี้เนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากโฆษณาที่ LED เนี้ยก็ราคาประมาณ 450,000 ดอลลาร์ก็ประมาณ 16.4 ล้านบาทต่อวันเท่านั้นเองนะคะ น้องๆสนใจอยากจะ Happy Birthday Idol คนไหนก็มาซื้อได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากเช่าเป็นรายสัปดาห์เนาะก็ประมาณอาทิตย์ละ 23.7 ล้านบาทนะคะ ชิลๆเท่านั้นเองนะ มีรายงานว่าที่ลาสเวกัสนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่สร้างรายได้ให้กับรัฐเนวาดานะคะถึง 90,700 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 43% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของรัฐเนวาดา แล้วก็สามารถทำรายได้จากการที่มีนัก gaming เนี่ยมากถึง 14.6 ล้านพันล้านเหรียญในช่วงปีที่ผ่านมาเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสถานที่ที่ยังไงก็ต้องไปนะคะ ไปดูเลยว่าจุดไหนที่ทำรายได้ให้มากที่สุดในรัฐเนวาดานะคะ ที่เที่ยวต่อไปก็คือลอสแองเจลิสค่ะ อันนี้น้องๆก็ขับรถไปได้ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง 40 นาที แต่ถ้าสมมุติว่าขับรถไม่ไหวนั่งเครื่องไปได้นะคะที่ลอสแองเจลิสเนี่ยคนอเมริกันเขาจะเรียกกันว่า LA เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องงงว่า LA หมายถึงอะไรเนาะ ที่เมืองนี้เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดอันดับ 2 ของอเมริกา แล้วก็เป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมและความบันเทิงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากรู้ว่าลอสแองเจลิสเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ คลิกลิงก์นี้นะคะ จะได้ไปเที่ยวพร้อมๆกันสำหรับน้องๆที่อยากเข้าไปฝึกงานที่ The Oasis at Death Valley นะคะ โรงแรมนี้จะเปิดรับน้องๆเข้าไปทำงานในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ เมษายน มิถุนายน และสิงหาคมนะคะ ต้องรีบสมัครเพราะว่าสถานที่ที่แบบชิลที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ น้องๆ ถ้าอยากเป็นคนชิลๆนะคะ เข้ามาสมัครเพื่อฝึกงานที่โรงแรมนี้กันน้องๆที่สนใจอยากจะสมัครค่ะ เข้ามาที่ไลน์เลยนะคะ @IEE intern หรือว่าจะสอบถามข้อมูลพี่ๆก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะไปเที่ยวในที่ต่างๆ อยากจะดูข้อมูลโรงแรมต่างๆ แล้วส่งให้เพื่อนๆนะคะ ต้องบอกให้เพื่อนๆเข้ามากดติดตามช่อง YouTube นะคะ IEEE Thailand จะได้พบกับพี่จิ๊บที่จะเอาข้อมูลของโรงแรมต่างๆ มาฝากกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นโรงแรมอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องดูนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ